พ่อบ้านลูก
คุณโอโมอยู่อะไรพาท่านมาถึงที่นี่กันล่ะครับเนี่ย
ข้าได้ยินมาว่าท่านราชาแห่งโอสถประชวรข้าเลยพาคนมารักษาเขา
ชายผู้นี้งั้นหรือที่บอกว่าเป็นหมอ แล้วเขาอยู่ระดับไหนกันล่ะ
เขาอยู่ ท่านหมอท่านอยู่ในระดับไหนกันล่ะ
ข้ายังไม่ได้เป็นหมอนะ
ว่ายังไงนะ ไม่ได้เป็นหมอเนี่ยนะ เจ้าไม่ได้เป็นหมอทำไมเจ้าไม่บอกข้าก่อนล่ะ ก็เจ้าไม่เคยถามมาก่อนนี่นะ แล้วข้าก็ไม่เคยบอกด้วยว่าข้าเป็นหมอนะ ข้าสรุปแล้วเจ้ารักษาได้หรือเปล่า ได้ แต่ว่าก็แค่นั้นแหละ พ่อบ้านลู่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่หมอ แต่เขาก็มีทักษะยาที่ดีเลยล่ะ เขาเคยช่วยท่านผู้นำห้องโถงแห่งหุบเขาซวนลู่รักษาสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับปรมาจารย์ที่กำลังป่วยหนักอยู่ด้วยล่ะ
เช่นนั้นโปรดรอสักครู่ หมอเฉิงและพวกของเขาเพิ่งจะออกไป เพราะงั้นตอนนี้ไม่มีใครแล้ว ท่านราชาโอสถยังไม่ได้พักเลย ท่านลองมาดูเองเถอะ
นี่มันอยู่ในสถานะความเป็นความตายอีกแล้วงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าข้าต้องใช้ไอ้นั่นอีกแล้วสินะ
ใครกันอีกล่ะเนี่ย เหตุใดพ่อบ้านถึงได้พาแต่คนแบบนี้มากันนะ พ่อหนุ่ม เจ้าพอจะรู้อาการของท่านไหม ก็นะ
ข้าก็พอจะรู้ แต่ข้าก็ไม่มั่นใจ
รู้กับผีนะสิ
พ่อหนุ่มเจ้ารู้บางอย่างจริงๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไม่ต้องห่วง
ตอนนี้ข้าคงไม่รอดแล้วจริงๆกันสินะ จองวัดจองศาลารอได้เลย
ข้ามีเทคนิคลับซึ่งจะระบุโรคได้อย่างชัดเจน แต่ว่ามันอาจจะลำบากสักหน่อยสำหรับท่านราชาแห่งโอสถนะ
โอ้โหตราบใดที่ท่านสามารถระบุโรคได้จะยุ่งยากลำบากสักแค่ไหนก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ข้าต้องทำสิ่งใดบ้างเจ้าบอกข้ามาได้เลย
ในเมื่อท่านบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ถ้าเช่นนั้นท่านก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
ถามข้าหรือยังว่าข้ายอมรับหรือเปล่า ข้าขอให้ข้าได้ตายอย่างสงบเถอะ เจ้าก็แค่
ปอง
เอ๊ะชิบหายแล้ว เจ้าทำว่าอะไรของเจ้ากันเนี่ย
ใจเย็นๆก่อน เทคนิคลับของข้าก็คือ ต้องทำให้เขาอยู่ในสภาวะโคม่าก่อน
กล่าวคือสามารถทำได้ในสภาวะหมดสติเท่านั้น นี่คือทางเลือกสุดท้ายหวังว่าท่านจะยกโทษให้กับข้าด้วยนะ
เทคนิคลับงั้นเลย มันเป็นแบบนั้นจริงๆงั้นเหรอ เจ้าสามารถรับรู้อาการของคนป่วยได้ในสภาวะหมดสติเนี่ยนะ ข้าอ่านหนังสือยามามากมาย ในฐานะที่เป็นหมอฝึกหัด และข้าก็ไม่เคยเห็นผู้ใดที่รักษาผู้ป่วยด้วยการทำให้หมดสติมาก่อนเลย นี่มันจะไม่ขัดกับหลักการทางการแพทย์ไปหน่อยเหรอ
มันเป็นเช่นนั้นเองหรอกงั้นหรือ เช่นนั้นข้าขออภัยด้วย ข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ท่านพอจะระบุอาการของเขาได้ไหม
ตอนนี้ข้าทราบอาการของเขาแล้ว ท่านราชาแห่งโอสถได้ทำร้ายตัวเอง และเขาก็ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่ต่อเอง
นี่มัน เจ้าหมายความว่ายังไง
จบแล้วครั้งนี้จบเหแล้ว ตอนที่บอกก่อนหน้านี้ว่าเทคนิคลับพิเศษของเขาก็คือการทำให้ราชาแห่งโอสถเข้าสู่สภาวะหมดสติ แล้วจู่ๆก็มาพูดว่าเขาทำร้ายตัวเอง และเขาก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเอง ถ้าเจ้าอยากตายเจ้าก็ไปตายคนเดียวเซ่มาลากข้าไปด้วยทำไม
ข้าเชิญเจ้ามาก็เพื่อให้รักษาอาจารย์ของข้าแต่เจ้ากลับมาพูดเช่นนี้ถ้าเจ้าไม่ไขความกระจ่างภายในวันนี้อย่าหวังว่าจะได้กลับออกไปเลย
ทำไมคนที่นี่ดูไม่เต็มใจฟังความจริงกันนะ ดูเหมือนว่าท่านจะตื่นแล้วนะท่านราชาแห่งโอสถ ถ้าเช่นนั้นข้าขอพูดหน่อย ถ้าท่านคิดว่าโรคที่ข้าระบุมันถูกต้องแล้วล่ะก็ เรามาคุยรายละเอียดกันหน่อยนะ
ตกลง
ข้าขอพูด3คำมันคงเป็นสัญญา
พันธสัญญากูสินะ เอ๊ะรู้ได้ยังไงพันธสัญญากูอะไรล่ะนั่น
ข้าก็ไม่รู้จักข้าไม่รู้จักเขาไม่ใช่ข้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน พันธสัญญาคือพันธสัญญาพิเศษที่ทำขึ้นกับใครบางคนเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจและเป็นกลอุบายของพิษพูดตรงๆมันก็คล้ายกับพันธสัญญาชีวิตและความตายของผู้ฝึกสัตว์อสูรนั่นแหละเมื่อลงนามแล้วจะกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ซื่อสัตย์ของบุคคลอื่นและถ้าเจ้านายตายผู้ใต้บังคับบัญชาจะมีชีวิตอยู่ต่อได้ไม่นานและจะตามเขาไปในไม่ช้าพันธสัญญานี้เป็นความพยายามโดยเจตนาโดยผู้วางยาพิษเพื่อควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาและเมื่อชีวิตและความตายที่ลงนามแล้วอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานกับบาดแผลนับล้านหากเขาฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้านาย ถ้าเช่นนั้นอาจารย์ราชาโอสถของท่านก็คงจะเป็นท่านปรมาจารย์แห่งเมืองดอกบัวสีชาติงั้นสินะ ถ้าท่านอยากเป็นลูกน้องของคนอื่นท่านยินดีที่จะรับหนอนพิษชนิดนี้มันไม่ใช่บาปที่ตัวเองทำอะไรที่ทำให้ท่านมิสามารถมีชีวิตอยู่ได้
ช่วยข้าด้วย
ข้าช่วยเขาได้แต่ว่าข้ามีหนึ่งเงื่อนไข
เชิญท่านพูดมาเถอะ
ข้าอยากจะไปที่ห้องโถงพิษข้าหวังว่าหลังจากที่ข้ารักษาเขาแล้วท่านจะพาข้าไปที่นั่นได้ ห้องโถงพิษแห่งนี้กำลังจะระเบิดตอนนี้มันถูกปิดไปแล้วไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้แต่ปรมาจารย์เองก็ตามหากเจ้าจะไปตอนนี้ละก็มันก็คงไม่ใช่เวลาที่ดีเลย ถ้าเจ้าอยากจะไปที่นั่นจริงๆแล้วก็ข้าแนะนำให้เจ้าไปปีหน้าดีกว่าเพราะว่าการต่อสู้น่าจะผ่อนปลนลงแล้ว อีก1 ปีกว่าข้าจะมาที่นี่ได้มันก็ตั้งไกลเพื่อที่จะไปห้องโถงพิษและล้างพิษในร่างกายของข้าออกไปข้าไม่อยากรอเลยแม้แต่เดือนเดียวก็ไม่อยากแต่เจ้ากลับบอกให้ข้ามาใหม่ปีหน้าเนี่ยนะ1 ปีมันนานเกินไปตราบใดที่ท่านบอกว่าห้องโถงพิษมันไปทางไหนที่เหลือเดี๋ยวข้าไปเองถ้าเจ้าสัญญาข้าก็จะช่วยท่านแต่ถ้าไม่ละก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยแต่เจ้าต้องคิดให้ดีๆก่อนตอนนี้มีใครที่สามารถระบุอาการได้บ้างแล้วข้าคิดว่าคงยังไม่มีนะแต่ว่าข้าสามารถรักษามันได้
นี่มัน จะสัญญาไปสิเจ้าบัวรออะไรอยู่ล่ะเจ้าโง่ เช่นนั้นก็ได้ข้ารับข้อเสนอนี้
ถ้าเช่นนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ข้าจะเริ่มรักษาเลยแล้วกันห้องโถงพิษในที่สุดข้าก็จะได้เจอเจ้าแล้ว
ต้องย้ายไปที่เตียงไหม
ไม่ต้องแค่อยู่ตรงนั้นก็พอ
เอ๊ะ
หนอนไม่ได้อยู่ตรงนี้งั้นเหรอ เมื่อครู่นี้ข้าเจอในหนังสือว่ามันอยู่ตรงนี้นี่นะ หรือว่าข้าจะสังเกตอาการมานานเกินไป ตอนนี้หนอนในร่างกายของราชาโอสถได้ย้ายไปที่อื่นแล้ว ดูเหมือนว่าต้องให้หนังสือหาตำแหน่งใหม่แล้วละ
ขออภัยด้วยท่านจะว่าอะไรไหมถ้าข้าจะทำให้ท่านสลบอีกครั้งหาทำให้สลบอีกครั้งงั้นหรือทุกครั้งที่เขาฝังเข็มต้องให้อยู่ในสภาวะสลบหมดสติงั้นสินะ น้องชายนี่มัน ช่างเถอะถามท่านไปก็ไม่มีประโยชน์เช่นนั้นข้าทำเองแล้วกันอ๋อท่านอาจารย์
นี่มันการรักษาแขนงไหนกันแน่เนี่ย
อดทนไว้ก่อนนะครับท่านอาจารย์ของข้า
การฆ่าหนอนกูมันยากกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย
เจ้าบังคับข้าเองนะ แทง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 ฮ่าฮ่าฮ่าดูซิว่าครั้งนี้เจ้าจะหนีไปไหนได้อีกถ้าครั้งนี้ข้าเจ้าไม่ได้อีกแล้วก็ไอ้ราชาโอสถตายแง้มแง้ม ไอ้นอนนั่นมันถูกฆ่าไปแล้วงั้นเหรอ ชิบหายแล้วบ้าจริงๆมันหนีไปได้อีกแล้ว รีบมาดูอาจารย์ของท่านซะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตื่นทุบเขาให้สลบอย่าให้ได้มีสติเด็ดขาดข้าปฏิเสธได้ไหมท่านจะบ้าเหรอเร็วเข้าถ้าท่านไม่อยากช่วยอาจารย์ของท่านก็ปฏิเสธแล้วอยู่เฉยๆไปซะ ไอ้เจ้าหนอนนี่มันเคลื่อนไหวได้
คือหมอมักจะใช้ผงวิญญาณทำให้ผู้ป่วยหมดสติ ด้วยการสูดดมเพียงครั้งเดียวจะทำให้เขาหมดสติไปช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย มันไม่ใช่การทำร้ายร่างกายด้วย จะใช้ได้ไหม
ผงวิญญาณ มีของแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ นี่มันเป็นแค่ยาสามัญที่หมอควรจะรู้และมันก็คล้ายกับยาชามากด้วยในฐานะที่เจ้าเป็นหมอไม่มีทางที่เจ้าจะไม่รู้และทำไมเจ้าถึงได้บอกว่าไม่รู้กันล่ะ
นี่เป็นครั้งแรกของข้าเลยที่เห็นคนไม่รู้จักยานี้ ทำไมเขาถึงไม่เคยเห็นยานี้มาก่อน ถ้าข้าไม่เห็นมาก่อนว่าเขารักษาเก่งแค่ไหน ข้าก็คงคิดไปแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการรักษาเลย
ข้ามีอยู่นะเฮ้ยของดีๆแบบนี้ทำไมท่านถึงไม่รีบเอามันออกมาล่ะ ข้า ใครจะไปรู้กันล่ะว่าสิ่งที่เจ้าพูดว่าหมดสติมันหมายถึงอะไรกันแล้วมันจะใช้ยาได้หรือเปล่าถ้าข้ารู้ข้าคงห้ามเจ้าไม่ให้เจ้าตกตะแกนี่ไปนานแล้ว ซืดเข้าไป
ไม่คิดเลยว่าผงยาวิญญาณจะมีผลกับหนอนด้วย ดูสิว่าครั้งนี้เจ้าจะหนีไปไหนได้อีก
ออกมาซะ นี่มัน
งั้นนี่ก็เรียกว่าพันธสัญญากูสินะ
ปัญหาใหญ่ที่สุดของท่านราชาแห่งโอสถก็คือเจ้าหนอนนี่ซึ่งตอนนี้ก็ได้ตายไปแล้วร่างกายที่ทรุดโทรมของเขาควรที่จะสามารถรักษาและฟื้นตัวได้ด้วยตัวเอง ในอีกไม่กี่นาทีเอ๊ะฟื้นแล้วงั้นเลย ท่านอาจารย์ท่านเป็นยังไงบ้าง ข้าตอนนี้ข้าต้องสลบไปอีกหรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรข้านะเดี๋ยวข้าสลบเองเมื่อกี้บ้องหูทีเดียววูบเลย ไม่จำเป็นแล้ว ตอนนี้หนอนกูถูกข้าฆ่าตายไปแล้ว ข้าตายแล้วงั้นหรือ ข้าขยับได้แล้ว ในที่สุดข้าก็สามารถทำลายโซ่ตรวนของหนอนกูได้แล้ว Impossible is so very good ขอบคุณท่านปรมาจารย์ที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ท่านอาจารย์ ท่าน ขอบคุณที่ทำให้ข้ามีอิสระจากการผูกมัดของหนอนกูในร่างกายของข้า และตอนนี้ความแข็งแกร่งของข้าก็กลับมาแล้ว แต่ ภัยซ่อนและที่อยู่ในร่างกายของข้ายังไม่หมดไป และข้าก็อยากให้ท่านปรมาจารย์ช่วยอีกสักนิดหน่อย ภัยซ่อนเร้นงั้นหรือ ช่วยนะข้าช่วยได้ แต่ ในเมื่อท่านสามารถรักษาข้าได้ เช่นนั้นท่านปรมาจารย์ก็ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วข้ารู้กฎดี เดี๋ยวก่อนตาแกอาจารย์
ชายผู้นี้เฉียบขาดมาก จู่ๆก็สับคอตัวเองและหมดสติไปเลย
ข้าจะบอกว่าข้าสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่ท่านต้องจ่ายเงินเพิ่ม เมื่อท่านหมดสติเช่นนี้แล้วข้าจะเจรจาต่อรองกันยังไงล่ะเนี่ย ตาแก่ของพวกเราอยากให้ท่านรักษาเขาเร็วๆนะ ท่านปรมาจารย์ท่านต้องการอะไรบอกข้ามาได้เลย ถ้าท่านสามารถตัดสินใจได้แล้วก็ ท่านขายวัตถุดิบยาบ้างหรือเปล่า ข้าขอยาสลบเมื่อสักครู่นี้เอามา10 อัน
นี่เจ้ากำลังดูถูกท่านราชาแห่งโอสถอยู่เหรอ
ยาสลบ10 อันงั้นเหรอ ยาแบบนี้มันสามารถหาซื้อตามท้องถนนได้ด้วยซ้ำ มันเป็นเพียงแค่ยารักษาพื้นฐาน แถม1อันก็มีราคาแค่หลัก10เหรียญทองเท่านั้น 10 อันก็ประมาณ100 กว่าเหรียญทอง เขาต้องการเงินเพียงแค่นี้เพื่อรักษาอาจารย์ของข้าเนี่ยนะ ชีวิตของท่านราชาแห่งโอสถถูกขนาดนั้นเลยงั้นหรือ
เจ้าสามารถหาซื้อได้ มันถูกขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
หรือท่านมีตำราบ่มเพาะระดับปรมาจารย์ครึ่งก้าวหรือระดับปรมาจารย์หรือไม่ มันอาจจะยิ่งสนุกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตาม หากท่านสะสมมันได้มาก ท่านสามารถใช้มันแทนเหรียญทองก็ได้ มีผู้บ่มเพาะจำนวนมากที่ไม่มีเงินซื้อวัตถุดิบทางการแพทย์ แต่พวกเขาจะแลกมันด้วยตำราของตัวเอง หลายปีที่ผ่านมาเราได้สะสมตำราระดับปรมาจารย์ครึ่งก้าวหลายร้อยเล่ม แต่สำหรับตำราระดับปรมาจารย์ ถ้าเจ้าไม่จำเป็นต้องไปถึงระดับหนึ่ง เจ้าสามารถรวบรวมตำราได้หลายร้อยเล่ม แต่ข้าเกรงว่าสะสมเป็นพันนั้นคงยาก ตกลงเอาเท่าที่ท่านหาได้ก็ได้ แล้วข้าจะรักษาอาจารย์ให้ท่านเอง ดี ข้าจะไปเตรียมการเดี๋ยวนี้เลย ขอบคุณท่านปรมาจารย์สำหรับการช่วยเหลือของท่าน มันก็แค่ข้อตกลงฮะท่านอาจารย์หายป่วยแล้วงั้นหรือ
ปัญหาที่ปรมาจารย์ระดับ3ดาวไม่สามารถรักษาได้แม้แต่เพียงคนเดียว จางซวนผู้นี้ จริงๆแล้วเขาเป็นใครกันแน่นะ